นใจหำฮีหำโหนคิดถึงบังอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้ว จากอีสานบ้านไกล ไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืม เวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัด นั่งพบสบตา เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้าสำได้ สวัสดีครับ คนเคยสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาไล่ดอกลืมง่าย สั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเกออยู่ผู้เดียว ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นขี้หินแห่งฮอดยามแลงอายพายาง เบิ่งสะแบงเป็นดอกบัวเหน็บหูน้องสุดถนอม บ่หอมแต่ว่ามันสีเข้ม คือหัวใจแดงใจวาย คือหัวใจบักอายสีแดงเข้มย้อนฮักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตาหน่ายคักแท้นอคนเฮา ความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบแม่นตาย คนตัวน้อง นั่งเหม่อนั่งมองจากสีห้อง ใส่พายสุดท้ายคือต้องทำใจอวยพรชัยให้เจ้าสูงค่า ต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตา สิอยู่เฮ็ดไรเฮ็ดนาอยู่ตามภาษาหนุ่มนาคนจน ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงเลขนั้นที่ 30ดีเด้อ
โอ้ยผมเจ็บไหลของกู
ขอบคุณครับ
ครับ ในโอกาสนี้ช่วงของป๊อปปูล่าโวยครับ มอบพวงมาลัยน้ำใจดอกไม้ รางวัลไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเงินอัดฉีดจะได้เยอะแล้วครับท่านนายอำเภอครับ ของคนเนี่ยเด้อ เห็นมาก็ได้ เราทำงานเป็นมือเป็นทีมนะฮะ พี่โอเล่จ๋า ทีมต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ ดอกไม้ก็พร้อม ท่านผัวเช่ากับสิให้นำกันสบ
ดอกไม้สวยๆ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านรองนายก ดอกไม้อีก 1,000 บาท พูดแล้ว โอ้โห มาทั้งบ้านทั้งเมืองเลยใช่ไหมครับ 12 หมู่ตำบลน้ำอ้อมนี่ โอ้โห คักหลาย ครับ ท่านรองประธานสภา ขอบคุณมากมายสำหรับแรงสนับสนุน เอาพ่อละมัง
ขอบคุณ
เอาอีก เอาอีกคนละ 2,000 แต่จากทีมก่อนอยู่นี่
ตอนนี้นะคะก็ตอนนี้ได้ไปแล้วสี่ทีมค่ะ
โอ้โห เราเก่งมากนะฮะ ตอนนี้ 1 ทุ่มกับอีก 40 นาทีได้ไปแล้วสี่ทีม เหลืออีกตั้ง 14 ทีมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นำก่อนก่อนเด้อ วันไหนมีอยากจับมือพร้อม จับมือ 20 บาทจังสิจังได เขาไปขอกันตั้ง 200,000
ค่ะ